และในวันนี้ครับก็จะมีการพูดในเรื่องของ
ของอะไร
ปืนครับ
ปืนอะไร
จาก คลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึง Edition 9 ไปแล้ว ตอนนี้ข้อมูล Edition 10 เนี่ยมีการอัปเดตปืนมาบางตัว ก็เลยวันนี้อยากจะมา present ในเรื่องของปืนใน Edition ใหม่เนี่ยมีปืนอะไรที่น่าสนใจบ้างครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มประเภทอาวุธแรกกันเลยดีกว่า
อ่ะ
โอเค ประเภทอาวุธนะ อันแรกครับเป็น Assault Assault เนี่ยจะเปลี่ยนจาก Edition 9 นิดนึง คือปกติ Edition 9 ถ้าเกิดว่าใน phase ของ Movement Phase อะ unit ที่ถือ Assault ถ้าเกิดทำการ Advance มา จะโดนลบ1
อืม
to hit
อ่า
ปกติทอย3บวกเป็น4บวก เวลา Advance มาแล้วใน Shooting Phase ใช้ Assault ยิง จะโดนลบ1 to hit แต่ Edition 10 ครับ Assault สามารถวิ่งยิงได้เลย
อืมไม่ลบ
ไม่ลบแล้ว สมมติแบบกูถือ Assault กูอยากวิ่งไกลๆกูก็วิ่งเลยแล้วก็ยิงเลย
อืม
นี่คือข้อดีนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะ โอเค ต่อไปเป็นประเภทอาวุธ Heavy ครับ
ปืนกลหนัก
ทีเนี้ย Heavy เนี่ย ในของ Edition 10 เนี่ย มันบอกว่าถ้าเกิดว่าเราถืออาวุธ Heavy แล้วเราไม่เดินใน
อืม
turn นี้ ถ้าเราจะยิงโดนลบ1 to hit
อ่า
อันนี้คือ Heavy แต่อันนี้คือเป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมขอถามทุกคนแล้วกัน
คือ
คือผมยังไม่มั่นใจนะในจุดนี้คือ ถ้าเกิดสมมติเป็น unit ที่เป็น Infantry ครับ คือถ้าในของ
อืม
Edition 9 เนี่ย มันทำการเดินมา มันจะโดนลบ1 to hit
อ่าใช่
แต่ใน Edition 10 เนี่ย คือผมก็ยังไม่ชัวร์ว่าถ้าเกิดเป็นเคสเนี้ย แสดงว่า unit ที่เป็น Infantry ถือ Heavy ไม่ว่าจะเดินหรืออยู่กับที่ก็โดนลบ1 to hit ไม่มั่นใจนะ ยังไม่มั่นใจ โอเค ถ้าใครรู้ก็รบกวนคอมเมนต์ให้หน่อย
ครับผม
ได้ครับ รู้ไหม
ไม่รู้ก็ถึงมาถามนี่ไงว่ามีอะไรอัปเดต
โอเคครับ อันนี้ก็ โอเค ก็บางส่วนก็ไม่รู้นะ ขอโทษด้วย โอเค ไปไป ต่อต่อ อ่ะ โอเคครับ ต่อไปเป็นDevastating wound เป็นแบบ
ปืนอะไรชื่อยาว
เป็นชื่อแบบกำกับท้ายอาวุธอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
Devastating wound เนี่ย คือมันคือการที่เรา ทอยเต๋าอะครับ แล้วมันออก critical เดี๋ยวนี้จะมี critical critical เข้ามาด้วยนะ critical จะมี
คิริคอล อ้าว
critical hit critical wound
อืม
นะไม่ต้องงงคำว่า critical คือทอยแล้วออก 6 ลูกไหนที่ออก 6 ถือว่า critical
โอ้
โอเค ทีนี้ครับdevastating wound มันคือการที่เราทอยตอน to wound และลูกไหนก็ตามที่ออก 6 จะทำ
อืมโอเค
damage เป็น mortal wound ครับ เท่ากับ damage characteristic แต่จะ sequence end คือ สมมติว่าสมมติผมยิงไป 5 ลูก
อืม
มี 3 ลูกออก 6 อีก
อ่ะฮะ
2 ลูกอาจจะออกอะไรก็ตามแต่ว่าสามารถ to wound สำเร็จแล้วกัน โอเค ลูกที่ออก 6 เนี่ย มันจะทำ damage เป็น mortal wound คือฝั่งเอาง่ายคือฝั่งตรงข้ามจะไม่ได้ save ถ้าเกิดว่าเขาไม่มี ability ที่สามารถ save mortal wound ได้
อืม
โอเค แล้วก็จะทำ damage เท่ากับ characteristic ครับ ก็คือ damage ปกติเลย แต่ว่าจะเป็นแค่เป็น
อืม
mortal wound นะ แล้วก็จะ sequence end เลย ก็ 3 ลูกนี้ก็จะไม่ทอยต่อ ส่วนอีก 2 ลูกก็เขาจะได้ทอย save เหมือนเดิม
อ่า ก็เฉพาะแค่เฉพาะปืนนี้ป่ะที่เป็นอย่างนี้
ใช่ที่มีเขียนว่า devastating wound
อ่ ปืนมีคี
ปืนมี crit ใช่ถูกต้อง
เออออกคีออกคี
ปืน crit ปืน crit โอเคอ่ะไปดูกันต่อ ต่อไป Melta แล้วก็มีเขียน X ข้างหลัง X ข้างหลังมันคือเหมือนแทนอาจเป็น Melta 1 Melta 2ว่าไป
อืม
Melta เนี่ยมันคืออาวุธที่เวลาเราทำการยิงใน half range ครับคือระยะครึ่งหนึ่งเนี่ย
อืมครึ่งระยะอ่ะ
มันจะทำถ้าเกิดสมมุติเรายิงแล้วเราทำ damage ได้เนี่ยมันจะบวก damage ขึ้นให้อีกตามจำนวนที่มันเขียน Melta 2ปุ๊บ Melta ข้างหลังอ่ะพูดง่ายๆอ่ะสมมติยิงปกติ
อืม
damage 2แล้วก็เป็นอาวุธที่เป็น
อืม
Melta 2ก็จะกลายเป็นปกติ
อืม
damage 2ก็จะกลายเป็น damage 4ถ้าเกิดว่าเรายิงในhalf range คือระยะครึ่งหนึ่ง
อ่า
Sustain hit เนี่ยมันคือการที่จริงๆอาวุธพวกนี้บางที เรียกง่ายๆคือบางทีถ้าอย่างใน edition เก่าๆมันคือการเหมือนแบบยิงเสร็จแล้วถ้าเกิดออกเท่าไหร่ก็ตาม additional hit เข้าไปให้แต่นี่มันก็ใช้ชื่อเลยเป็น sustain hit
อืม
ก็คือเช่นสมมติว่ายิงเข้าไปใช่ไหมครับ ลูกไหนก็ตามที่ออก 6 มันจะ additional burn hit ให้ตามจำนวนที่มันเขียน sustain hit แล้วก็มี x ข้างหลัง sustain hit เนี่ยอยู่ที่ 1 อย่างเงี้ยสมมติว่าลูกสมมติผมยิงสัก 10 ลูกออก 6 สัก5ลูกอย่างเงี้ยมันก็จะ additional ไปให้ 5 ลูกครับตามจำนวน x ที่มันบอกข้างหลัง
อืมคือทำเป็นปืนที่ตอน
ใช่เหมือนปืน
เหมือนเพิ่มเต่าตอนทูฮิต
ใช่เหมือนปืนที่เน้นเอาฮิตจำนวนเยอะๆตอนแรกอะเออถ้าเกิดเรายิ่งออก
อ่า
6 เยอะมันก็จะ add hit เข้าไปให้เยอะๆ ต่อไปครับTwin-linked ลืมบอกไปTwin-linked เนี่ยมันคืออาวุธที่สามารถ reroll to wound ได้ แค่นี้เลย ถ้ามีอาวุธที่ข้างหลังเขียนว่า Twin-linked คือ reroll to wound ได้ตอน
โกงดิ
ฮะ
มันก็โกงเลย
มันก็ไม่โกง คือมันก็อาจจะไม่รู้ว่าโกงไหมแต่มันดีเอางี้ดีกว่ามันดีกว่า
อ่า
reroll ไม่ได้อะพูดงี้ indirect fire เออ
เหมือนทีวีไดเรกไหม
ไม่เหมือนอ่ะซื้อของตอนนี้ว่า
อ่าซื้อของตอนนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
ยังไงครับพี่ตัว Indirect Fire
โอเคทำไมมึงอยู่ดีมึงก็กระตือรือร้น
เฮ้ยกระตือรือร้น
โอเคอ่ะ indirect fire ครับ indirect fire เนี่ยมันคืออาวุธที่สามารถยิงในระยะที่เรามองไม่เห็นได้ คือ not visible เงี้ย คือสมมติฝั่งตรงข้ามอยู่ในตึกหรือว่าอยู่อะไรก็ตามที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ครับ จะสามารถยิงได้ แต่ว่ามันจะมี ผลลบนิดนึงนะ คือ1เลยครับ คือเราจะโดน subtract 1 to hit คือเราโดนลบ1 to hit
อืม
สมมติเรายิงเข้าไปใส่unit ที่เรามองไม่เห็นที่แต่ว่าอาวุธเนี้ยมันเป็น indirect fire อย่างเงี้ย สมมติทอย3บวกก็เป็นทอย4บวก
อืม
แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็ยังจะได้ benefit cover ด้วยนะครับ คือฝั่งตรงข้ามก็ยังได้สมมติถ้ามันเป็น light cover ฝั่งตรงข้ามก็จะได้ save เพิ่มขึ้นด้วย
อืม
เราโดนลบฮิตฝั่งตรงข้ามได้เพิ่ม save ด้วย แต่ว่าข้อดีคือสามารถยิงในจุดที่มองไม่เห็นได้
อ่า
นี่เป็นข้อดีมากนะ ใช่ โอเคครับต่อไป weapon นะครับที่มีkeyword ว่า Lance Lance เนี่ยมันคือการที่ถ้าเกิดว่าใน turn นั้นนะครับ เราทำการชาร์จไปเพื่อที่ทำการโจมตีเนี่ย
ชาร์จไปใน turn นั้น
ใช่ มันจะบวก1 to wound ให้ แสดงว่าอาวุธนี้จะต้องอยู่ในอาวุธประเภทตีใกล้ถูกไหมเพราะมันต้องชาร์จเข้าไป
อืม
keyword หนึ่งแล้วกัน อันนี้เริ่มมั่วแล้วไม่ใช่อาวุธแล้วนะ
อันนี้อะไร
บางอันนี่พูดไปเรื่อยๆแล้ว เอาง่ายคลิปนี้เป็น คำที่คิดว่าจะเจอใน
อัปเดต
edition 10แล้วกันบวกอาวุธ <laughs> โอเค
อัปเดตคำหนึ่ง
โอเคครับ อ่ะ เป็น stealth
แล้ว
Stealth มันคือถ้าเกิดว่าเรา target เมื่อไหร่ก็ตามที่มีฝั่งตรงข้าม หรือว่าเรา target ใส่ unit ที่มี keyword stealth ครับ จะโดน-1 to hit
อืม
สำหรับ range attack เท่านั้น คืออาวุธยิงไกล
ชอตตีไก่
ใช่ เหมือนเป็น feel assassin อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
Precision hit ครับ คือเราสามารถที่จะ target character ได้ครับผม
ฮะเพื่ออะไรพี่
ปกติเนี่ยมันจะมีกฎที่หนึ่งที่ชื่อว่า look outer คือถ้าเกิดว่า character ที่มี wound 8 8 8 ลงมา
อ่า
8 7 6 5 4 3 น้อยกว่า 9 อ่ะ
อืม
จะไม่สามารถ target ได้ ถ้าอยู่ในwithin ในระยะ 3 นิ้วของเพื่อน
ของลูกน้องมัน
ถ้าเกิดว่าเป็น infantry คือมี 3 ตัวขึ้นไป หรือว่า
อืม
อยู่ใกล้ๆกับพวก vehicle หรือ monster
อ่า
จะ target ไม่ได้ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นชื่ออาวุธว่า precision hit ก็คือสามารถ target unit ที่เป็น character ได้
อืมเหมือนตัดกองกำลังพวกตัวบัฟอะไรอย่างนี้ของบังทับได้
ประมาณนั้นเหมือนยิงแบบส่วนใหญ่คิดว่านะน่าจะอยู่ในแบบ feel sniper
อืม
ที่แบบส่องรอยิงโป้งเหรอแล้วขึ้น
อ่าก่อนจะจากกันไปไหนๆก็ไหนๆละขายของเขาหน่อยสองกล่องนี้ยังไงพี่ตัว
อ๋ออีกแล้วเหรออ่ะสองกล่องนี้ครับเหมือนคลิปที่แล้วเลย เป็น Boarding Patrol แต่ว่าอย่างกล่องเนี้ยกล่องวัวทานเนี่ย
อ่า
นี่หายากนะหมดไปแล้วนะครับ ก็ใครบังหน้าเจ็บไป
บางไป
<laughs> ใครที่สนใจนะครับ ก็มาซื้อได้ที่ร้านครับนี่เหลือกล่องสุดท้ายนะ ก็ไม่รู้ว่าวันที่ลงคลิปไปจะหมดแล้วหรือยังนะครับ
อ่า
ก็ลองถามกันมาได้ แล้วก็เป็นคาโซเดสครับคาโซเดสก็แน่นอนครับทัพ สุดเก่งแล้วก็โคตรถึกของเรา
อ่า
ก็
ช่วงนี้กำลังนิยมเลยหลังจาก spoil ไป
ก็นิยมใช่ใช่ใช่ก็เพิ่ง spoil ออกไป เมื่อไม่นานมานี้
อ่า
ครับผมก็ ลองดูครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง Nerd Rage Channel นะครับ ก็อีกไม่นานก็ อีกนานบอกว่ากว่าจะ1,000 sub
อีกไม่นานเกินใจเอางี้ดีกว่า
เหรอ ก็อยากให้1,000 sub ไวๆนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ หรือว่ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าสนใจสินค้าไหนเกี่ยวกับ Warhammer หรือว่า Magic the Gathering หรือว่า Hobby อะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถทักมาได้ที่เพจ Nerd Rage Gaming Lounge นะครับ
เนเด็ด
หรือว่า
อ่า
เข้ามาเล่นที่ร้านก็ได้
มาที่ร้านดีกว่า
ใช่มาเล่นที่ร้านไม่ร้านก็บังหน้ามึงเอาออก
อยากให้มาที่ร้านนะ
โอเค ก็มาเล่นที่ร้านครับ ก็จะเจอก็จะมีผมแล้วก็น้องอีกคนช่วยสอนบางทีก็มาเจอเจมบ้างถ้าเกิดแบบมาเสาร์อาทิตย์เนาะ
เสาร์อาทิตย์จะเจอผม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเจอเจมก็มาตบได้ครับช่วงนี้ก็ติด Warhammer นะ
ติด Warhammer งอมแงมเลย
ช่วงเล่นทับอะไรนะ
ครับคอน
ครับคนคอน
คนคอนมีปืนแต่ทับคอนไม่มีปืนเลยตีประชิดหมด
ครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมมาทุกคลิปนะครับ ก็ขอให้ติดตามต่อไปนะก็ฝากติดตามต่อไปนะครับ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สองตัวนี้นี่ของใครเนี่ย
ฮะ
สองตัวนี้ของใคร
ทำเองเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
นั่งปั้นเองกับมือ
เฮ้ย
หยอกหยอก
อันนี้ปั้นเหรอโอ้โห
หยอกหยอกหยอกซื้อได้ที่ร้านเนอร์เลนนะครับ ก็มีขายครับนี่มอนทาเลียนนี่ก็อ่านก่อน เดี๋ยวอีกหน่อยมีขายแม็กนัทนะเนี่ย
แมกนัสเหรอไม่มีโอ้ยไม่มี
ไม่มี เฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่เติร์กดูอยู่ก็ขาดแม็กนัทนะ
ขัดแมกนัสฮะ
เอาแม็กนัทมาเติมนะ
เออ